พอเราใช้แล้วอ่ะทุกคนคือสิวมันหายจริงๆ นาวรู้สึกว่าสิวอักเสบสิวอุดตันเนี่ยมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะทุกคนค่อยๆลดการเกิดสิวซ้ำซากลงได้จริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันนาดาอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ ช่องของนาวเนี่ยก็เติบโตมาอายุ 1 ปีเต็มแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆที่ติดตามช่องนาวมาเนี่ยก็น่าจะได้ไอเทมรักษาสิวตัวเด็ดๆไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะก็นาวเนี่ยอยากรู้ว่าตอนนี้นะคะ สภาพผิวเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ยังไงก็อัปเดตนะคอมเมนต์มาเล่าให้นาวฟังหน่อยเนาะส่วนของนาวเนี่ยตอนนี้นะคะ อัปเดตสภาพผิวกันหน่อยละกันช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากทุกคนร้อนแบบแทบจะขาดใจเลยบวกกับเราต้องใส่แมสทุกวันนะทุกคนคือนาวอะเริ่มกลับมาเป็นสิวอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็แบบขึ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ขึ้นหนักเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะซึ่งแน่นอนนะคะว่าเมื่อกลับมาเป็นสิวเนี่ยนาวก็ได้หาสกินแคร์ตัวใหม่ๆนะคะ ที่จะช่วยเรื่องสิวเนี่ยมาทดลองใช้แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แบรนด์ที่นาวคิดถึงเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือ Eucerin นั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะสกินแคร์ที่นาวจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดังมากๆของเขาเลยนะคะแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากๆแล้วนาวลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันดีจริง มันเห็นผลจริงๆเลยทุกคนนาวก็เลยอยากจะเอาสกินแคร์ตัวนี้นะคะมาแชร์เพื่อนๆได้รู้จักกันนั่นเอง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกของนาวเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยนาวก็ได้แนะนำวิธีจัดการปัญหาเรื่องสิวจากภายในสู่ภายนอกไปแล้วนะ แล้วก็นาวใช้สกินแคร์ค่อนข้างเยอะเลย แต่ตัวที่เด็ดที่สุดแล้วก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของนาวมาโดยตลอดนั่นก็คือตัวที่ทำให้นาวสิวหายใน 1 เดือนก็คือตัวนี้ Eucerin A.I. Clearing Treatment นะคะ ครั้งนี้นะคะนาวก็เลยเลือกให้ Eucerin เนี่ยกลับมาเยียวยาผิวหน้าของนาวอีกรอบหนึ่งนะ ครั้งก่อนนู้นที่นาวใช้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Eucerin เนี่ย3ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Cleansing Foam นะทุกคน แล้วก็ Makeup Remover นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกเลยนั่นก็คือ A.I. Clearing Treatment นั่นเองนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะทุกคนนาวได้เปลี่ยนจากตัว A.I. Clearing Treatment เนี่ยมาเป็นนี่เลย Eucerin A.I. Matt Fluid นะคะ ที่นาวเลือกใช้เป็นตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเขาตอบโจทย์ปัญหาผิวของนาวได้มากกว่านั่นเองนะคะ คือตัวนี้เนี่ยหลังจากที่นาวได้ลองใช้แล้วนะคะ ช่วยรักษาได้ทั้งตัวสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวไปควบคู่กับการรักษาสิวเลยนั่นเองนะคะนาวต้องขอบอกความแตกต่างของเจ้า 2 ตัวนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน A.I. Clearing Treatment เนี่ยเขาจะมี Hydroxy Acid นะคะ 10% นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย AHA BHA PHA นะคะ ซึ่ง ทั้ง 3 ตัวนี้จะมาช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนั่นเอง ค่อยๆ ลดการอุดตันตามชั้นผิวของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นสิวอุดตันหนักๆ เป็นสิวเยอะๆ เหมือนนาวในตอนนั้นนะคะทุกคน ในส่วนของ A.I. Matt Fluid นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี Salicylic Acid นะคะ ที่มาเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวแทนนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยลดการอุดตันได้นะคะ โดยการเคลียร์สิ่งสกปรกออกจากใต้ผิวของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี Carnitine นะคะ ที่จะมาปรับสมดุลการผลิตน้ำมันนะคะ ก็จะช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าเราไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้ด้วยนะคะ นั่นก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยนาวคิดว่าเหมาะกับการใช้ใน daily use มากกว่านั่นเอง แล้วถ้าสิวหายแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ต่อเนื่องไปอีกได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการใช้เพื่อป้องกันการเกิดสิวซ้ำซากนั่นเองนะคะทุกคน สิ่งที่มีเหมือนกันใน 2 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ นั่นก็คือ AI Innovation เองนะคะทุกคน เป็นการนำสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะมาใช้ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการลดรอยสิวนะคะทำให้พวกรอยสิวต่างๆเนี่ยมันจางไวมากๆนะคะทุกคน รวมไปถึงยังช่วยลดการอักเสบของผิวหนังได้ด้วยนะคะ สรุปสั้นๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนยารักษาสิวเลยนะคะทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสมือนมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยค่ะ A.I. Matt Fluid เนี่ยที่นาวบอกว่ามันเด็ดมากๆนะคะ เป็นเพราะว่าหลังจากที่นาวได้ทดลองใช้มาแล้วนะประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้เนี่ยนาวรู้สึกว่าสิวอักเสบสิวอุดตันเนี่ยมันค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะคะทุกคน คือมันแบบไม่ใช่ทาปุ๊บแล้วยุบปั๊บนะทุกคน แต่มันเป็นแบบค่อยๆลดค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่นาวใช้ A.I. Clearing Treatment เลย แล้วสิวที่มันชอบขึ้นซ้ำๆตรงบริเวณคางตรงมุมปากตรงนี้ของนาวเนี่ย ช่วงนี้นะคะ มันก็แทบจะไม่ขึ้นเลยทุกคน คือมันค่อยๆ ลดการเกิดสิวซ้ำซากลงได้จริงๆ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ้าตัว A.I. Clearing Treatment เนี่ยมันก็รักษาสิวได้เหมือนกันไม่ใช่หรอ นาวตอบเลยนะคะว่าใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ A.I. Matt Fluid เนี่ยทำได้มากกว่านะคะ นั่นก็คือเรื่องของการช่วยลดรอยสิวแล้วก็ควบคุมความมันส่วนเกินนั่นเองนะคะ คือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นาวรู้สึกคนเดียวนะคะ ว่ามันแบบช่วยเรื่องนี้นะ คือเขาเนี่ยมีการทดลองแล้วนะคะ มีผลการทดลองแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยลดรอยสิวแล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าได้นานถึง 8 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคน เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ รักษาสิวได้จากต้นตอแล้วก็รักษาสิวได้ครบวงจรมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจเนี่ยสวยน่าใช้มากเลยทุกคนพกพาง่ายมาก ตัวนี้นะคะเขามาในรูปแบบของหัวปั๊ม Airless นะคะ เนื้อครีมข้างในเนี่ยจะไม่โดนอากาศเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็เลยทำให้เขาสามารถคงคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของส่วนผสมต่างๆ ไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ เนื้อครีมเนี่ยเป็นสีครีมนวลๆนะคะ ทุกคนเกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็ซึมไวมากเลยนะคะ หลังทาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะทุกคน ด้วยความที่เนื้อครีมมันซึมง่ายมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเบาสบายผิวนะคะ ไม่เหนอะหนะนะ หลังครีมซึมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งคราบเลยนะคะ ทุกคน สามารถใช้เป็นครีมตัวเดียวก่อนที่เราจะทากันแดดในแต่ละวันได้เลย หรือว่าใครที่จะแต่งหน้านะคะ ก็สามารถแต่งหน้าต่อไปได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ทำให้มีคราบหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ คือนาวใช้ตัวนี้ตัวเดียวเช้าเย็นเลยนะคะ หรือว่าจะใช้ควบคู่ไปกับ AI Clearing Treatment ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าใช้คู่กันเนี่ยจะทำให้สิวหายเร็วขึ้นมากๆเลยนะทุกคน นาวลองแล้วคือแบบ work มาก วิธีใช้คู่กันนะคะ นาวจะแนะนำให้ใช้ A.I. Matt Fluid ในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้ แล้วก็ใช้ AI Clearing Treatment ในช่วงกลางคืนนะคะ มาพูดถึง Key Active Ingredient ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า ตัวแรกนะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะ เขามี Salicylic Acid ค่ะทุกคน ส่วนผสมตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ มาช่วยสลายสิ่งอุดตันใต้ผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วหรือว่าหัวสิวอุดตันนะคะ เป็นส่วนผสมสำคัญที่ทำให้สิวอุดตันเนี่ยค่อยๆ ลดลงนั่นเอง ส่วนผสมตัวถัดมานั่นก็คือ carnitine นั่นเองนะคะ ส่วนผสมตัวนี้นะคะ มีการทดลองออกมาแล้วว่าเมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ต่อมไขมันลดการผลิตน้ำมันส่วนเกินออกไปนั่นเอง ซึ่งส่วนผสมตัวนี้นะคะ จะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าเราได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง โดยที่ไม่ทำให้ผิวเราแห้งหรือว่าเกิดการระคายเคืองเลยนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ลดโอกาสการเกิดสิวจากความมันส่วนเกินบนใบหน้าเราได้นั่นเอง ตัวสุดท้ายที่เราขอพูดถึงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ AI Innovation ของเขานั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรม Anti Inflammatory นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมต้านการอักเสบที่มีเฉพาะในผลิตภัณฑ์ของ Eucerin เท่านั้นเลยนะคะทุกคน โดยเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติ licochalcone นะคะ หรือชะเอมเทศนั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นสุดยอด ingredient เลย คือเขามีคุณสมบัติในการลดการอักเสบนะคะ ลดการระคายเคือง ลดรอยแดงแล้วก็รอยดำได้ด้วยนะคะ นวัตกรรมนี้นะคะเลยทำให้สิวอักเสบที่เรามีเนี่ยยุบไวมากๆ ซึ่งนั่นก็จะทำให้โอกาสในการเกิดรอยสิวนะคะ ลดลงด้วยเช่นกันนะคะ บริเวณที่มันอักเสบเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ นั่นก็คือการปล่อยให้เม็ดสีนะคะ มากองรวมกันเป็นจำนวนมากแล้วก็นานขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอสิวมันหายแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นรอยดำที่มันฝังลึกนะคะ นวัตกรรมนี้ก็เลยมาช่วยจุดนี้ได้โดยตรงเลยนะคะ นั่นก็คือลดการอักเสบให้มันหายเร็วขึ้นนะคะ รอยมันก็จะจางเร็วขึ้นด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Eucerin เนี่ยโดยเฉพาะ Pro Acne Solution Set เนี่ยนะคะ ก็คือเขาผ่านการทดลองแบบเยอะแยะมากมายมาแล้วนะทุกคน คนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย ก็มั่นใจได้เลยว่าสามารถใช้ได้แน่นอน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Eucerin เนี่ยจากที่เราศึกษามา เขาไม่มีสารที่จะก่อให้เกิดการอุดตัน สารที่จะก่อให้เกิดการระคายเคือง รวมไปถึงสารที่จะทำให้เกิดสิวเลยนะคะ ทุกคนนาวมั่นใจมากว่าเพื่อนๆที่ตามมาดูรีวิวนี้สามารถใช้ตามได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เห็นผลลัพธ์ของสภาพผิวหน้าที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนนาวแน่นอนเอาจริงๆมันเป็นอะไรที่นาวประทับใจมากเลยนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของ Eucerin นะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ใน Pro Acne Solution Set ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าเอย Makeup Remover เอยหรือว่าตัว AI Clearing Treatment นะคะ รวมไปถึงตัว A.I. Matt Fluid ที่นาวกำลังใช้อยู่เนี่ย คือทั้งหมดเนี้ยพอเราใช้แล้วอ่ะทุกคนคือสิวมันหายจริงๆ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นาวอ่ะกลับมาใช้ซ้ำๆซ้ำๆแล้วรู้สึกดีแล้วไม่เคยผิดหวังเลยทุกคนแล้วแบบนาวมั่นใจมากในการที่จะบอกต่อเพื่อนๆ คือพอเวลามีคนมาถามเราว่าแบบเป็นสิวใช้อะไรดีเนี่ยนาวจะแบบนึกขึ้นมาเลยว่า Eucerin ไปลองดูสำหรับวันนี้นะคะนาวก็ขอสรุปเลยว่า A.I. Matt Fluid ของ Eucerin นะคะ ตัวนี้ work มากจริงๆทุกคนดีมาก แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ คือเราสามารถใช้ได้ในทุกๆวันเลย แล้วก็เห็นผลได้จริงๆสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ที่แบบลองมาหลายอย่างแล้วก็แบบยังไม่หายยังไม่ดีขึ้นนะคะนาวอยากแนะนำจริงๆให้ลองผลิตภัณฑ์ของ Eucerin ใน Pro Acne Solution นะทุกคนคือลองทั้งเซตของเขาเลยก็ได้นะคะ คือ work มากคือดีมากจริง ยิ่งถ้าใครมีงบจำกัดนะคะนาวแนะนำเลยตัวนี้ตัวเดียวนะคะ คือสามารถรักษาสิวได้ครบทุกวงจรเลย แล้วก็ใช้ง่ายใช้ได้ในทุกๆวันนะคะ อันนี้นะคะ A.I. Matt Fluid ขนาด 50 ml ราคา 990 บาท หรือถ้าใครมีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ นาวแนะนำให้ลองควบคู่กับตัวนี้เลย A.I. Clearing Treatment นะคะ ขนาด 40 ml ราคา 1,100 บาทนะคะ คือใช้คู่กันแล้วสิวมันหายเร็วขึ้นมากจริงๆทุกคนไปลองดูสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวนาวมาไล่ตอบให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อัปเดตสภาพผิวของแต่ละคนมาให้นาวฟังด้วยนะ คือนาวอยากรู้มากๆเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยโดนป้ายยาไปกี่ตัวแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยสภาพผิวเป็นยังไงกันแล้วบ้างนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นาวด้วย วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ